สวัสดีจ้า อยู่กับช่อง Laksamon ชาแนลเด้อค่ะ มื้อนี้ออกมาเกี่ยวข้าวเด้อค่ะ ก็จะมาสำรวจเบิ่งเนาะค่ะ ว่ามีข้าวให้เกี่ยวบ่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้ยเนาะ หาต้นข้าวก็บ่พ้อ อีพ่ออีแม่เอ้ย ได้ละข้าว นี่บ่ เขาเอิ้นข้าวอยู่บ่ แล้วสิให้ข้อยเกี่ยวจั่งใดนี่ อุ๊ย ฮะ โอ้ย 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 หญ้ามันคือหลายแท้ หาต้นข้าวบ่พ้อ โอ้ ว้าว ว้าว โอ้ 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 อุ้ย อัน ข้าวอยู่ไสจ้า ข้าว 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 โอ้ยเนาะ ข้อยสิเกี่ยวไปจั่งใดล่ะอีพ่อแม่พี่น้องเจ้าบอกข้อยแหน่ ข้อยหาข้าวบ่พ้อ มาเกี่ยวข้าวอยู่นา เบิ่งเอาเด้อค่ะ จักต้นข้าวอยู่ไส เตรียมอุปกรณ์มาแล้ว กั้งฮ่ม เกี่ยว กระเป๋า บัดทีนี้ก็จะหาหม่องเกี่ยวเด้พี่น้อง <laughs> หาหม่องเกี่ยว โอ้ย มีแต่เกี่ยวยากเกี่ยวซ่าแท้ทีนี้ สิไปเกี่ยวจั่งใดล่ะทีนี้ มีแต่ป่า ฮกกะด้อกะเดี้ย อะ ฮกแบบนี้เกี่ยวกะเกี่ยว นี่ค่ะ เบิ่งไปนำกันโลด สิมาเกี่ยวข้าวหรือสิเกี่ยวหญ้าดี บอกแหน่เด้อจ้า คลิป Laksamon ก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะ ให้มาเบิ่งทุ่งนาเกี่ยวข้าว คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ละจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า